Rank รีเมื่อวันที่ 1 คนดูถูก re-rank ไปอยู่ rank อะไรกันครับ ส่วนพี่พายก็เริ่มต้นจาก Diamond 3นะครับ แล้วตอนนี้พี่พายก็ดันกลับมาจนอยู่แต้ม 6,000 แล้วนะ แล้วก็ติด Grand และกระดาน rank ในปี 2024 นี้นะครับ มันมีของฟรีให้น้องๆได้รับกันด้วยนะ เพราะฉะนั้นพี่พายอยากจะให้น้องๆเนี่ยพยายามดันให้ขึ้น rank แดงนะครับ หรือ rank Heroic นั่นเองนะคะคนดูดูสิคุณดูไม่อยากได้หรอครับ ทั้งท่าเต้นเท่ๆนะครับ แล้วก็ร่มโคตรสวยนะ แถม skin UMP อีกนะครับ แล้วก็พร้อมกับป้ายชื่อผู้กล้าแห่งปีนะครับ เมื่อเราได้ rank แดงหรือ rank Heroic ครั้งที่ 12 เพราะฉะนั้นนะคะน้องๆคนดูต้องพยายามดัน rank ทั้งหมดทั่วไป แล้วก็ rank 4v4 ให้ขึ้น Heroic ให้ครบทั้ง 12 ซีซั่นหรือ 12 ครั้งนะครับ ภายในปี 2024 นี้นะไอที่พลาดไม่เล่นนะครับ หรือว่าดัน rank ขึ้นแดงไม่ได้นะ ไม่ทันซีซั่นในแต่ละซีซั่นนั้นเนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างน่าเสียดายนะคะ เพราะว่ารางวัลที่ได้อะมันครบ 12 อันพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็รีบดันกันเลยนะทุกคน พี่พายเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆนะครับ
ได้เก็บศพได้เก็บศพได้วะ
ตรงนี้น็อกอีก
ได้อีกหนึ่ง สวยสวยพี่ตามจริงเลยสวย
มีอีกนะมีอีก
เข้ามาข้างในก็ได้พี่
หมดหมด
เพื่อแรงเป็นผู้ชาย
ไอ้ปืนชาร์จ
เนาะใครเนี่ย ไปทำอะไรบนหนูประมาณนี้เลย
โอ้โห
แอดทิปให้กูวอร์มือแล้ว
อะไรวะ พี่พายกูอะไรวะ
ขึ้นแล้วพี่ เอามันดูหัวสองตัว เออมาช่วยฝั่งนี้หน่อยช่วยฝั่งนี้หน่อย ใช่ไหวปะ
นักกู้นักกู้
เจ็บมาก
โอ้ยเอาดี
180นะเว้ยไม่บักด้วยนะ
ขอที่หนึ่งได้ไหม
ผมก็ยิง 170มามันไปไหน
พี่ใหญ่
ต้องที่หนึ่งแล้วไหมเล่นเก่งมาก
ไม่ได้อะไปฝั่งนู้นแล้วก็โดนอะฝั่งโอ้โห
กระแสกันเก่งเหลือเกิน
ไม่มี สวย
พี่ว่างไหมคะ
วิ่งไป
เป็นมุก
เฮ้ยมีตัวลง สวยโอ้ย เกินไปเปล่า
เราชื่อเนยไหมคะ
ออกมาฝั่งนี้นะบ้างโดด
อะไรนะ
เป็นไงแล้วนะพี่พาย
ลงมาฝั่งนี้ ออกมาฝั่ง
แอดใจร้าวผลไม้ดีคะ
พี่พาย ไอ้ที่มันสูตรเองเท่าไหร่นะเป็นพี่แล้ว
ดัน
ก็ขอโทษด้วยนะ
แอดอย่านะผลไม้ช่องจริง
ใครเนี่ย
อ่า
ใช่ปะ
โอ้โดนล้าสองตัวเลย
ชอบคนอ้วนใช่ไหม
ชอบคนแก้มตุ๋ย ครับ
พี่
มีคนมา
ชายหรือพายค่ะ
มาหมด แหกเลยแล้วกันแหกเลยแล้วกัน
นะ
เขาเรียกกูโดนไปด้วยค่ะ
พี่พายเอาไหวพี่เอาไหวพี่ไหวไหวไหว
มา ยัง
มา
นะมาดิมาดิ
มา มา อู้ เออ
ใช่ค่ะเบ้า
กูรู้ว่าเล่น
ยังเลยค่ะ พี่พายยังไม่ได้ไปปิดทองเลยค่ะ
แอดอย่านะผลไม้ช่องจริงอยู่
ถามเธอแค่นี้
พี่ชายมีอะไรให้
อ๋อ
ลูกชายมีอะไรให้อะไรอ่ะ
พี่พายมีแล้ว
เอาอะไรให้อ่ะ
รอบ
โอ้โหไม่โอ้ไม่ยิงไม่โดนหว่าเยอะ เดี๋ยวต้อง
เออ
อิชิโร่อิชิโร่อิชิโร่
เลิกลัก555
มาดิ
โอ้ย
ยิงมา
แม่หนูก็เรียกพี่โล พี่พาหนูด้วยนะพี่
ยังมีตัวอยู่กับพี่อีก มาแล้ว
อยู่
ลูกผู้ชายพันนี้ฮีโร่ฮีโร่
ดีนะ
โอ้ โอ้เดินเดียวแน่
ดีครับพี่
เกือบได้100 บาทละ น่ะแค่ปีใหม่กูอะ ไม่ไหวแล้ว แม่ นั่น คือ ปืนพกเลยเหรอ
แม่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นนะ
แม่เอ้ย
พี่พายอยากเล่นด้วยครับ
ยังไงอ่ะ
เอาปืนพกไปสู้กับมัน
ตาย
เออนั่นแหละ
เอ็มตายแล้วเนี่ยพี่เอ็มตาย
ได้
อย่าบอกเขานะ
อืม
เออ
ตายตามตาย
ผมย้ายมาอินทอนครับฮะ
เหรียญ 4,000
อินทอนอินทอน คือใครอยู่แล้ว
อยู่หน้าพี่น่ะ
มันไปยิง เอ้ยเรียบร้อย
ทำไงเขาถึงจะรักครับ
ทำใจครับ
อันนี้
ข้างล่างยิงกันอยู่หัวแท้ๆ พวกเอาเสือกจูงแหละกูดูทรงละ
นะ แต่ว่า
นี่
ฝั่งไหนมันไม่มีใครเลย
เฮ้ยพี่พายมีคน
ไหน100อะ
นี่ไง
นี่ไง
ไหนร้อย ไหนร้อยนึงอ่ะ
พี่พายลง stream แล้วนะ
เอาใส่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ที่อยู่กันจนจบ stream ขอบคุณมากๆเลยครับ ขอบคุณครับที่คอยปกป้องพี่พาย
บินมาคุยด้วย บินคุยด้วย
ขอบคุณของ
ด้วย
เข้า
ขวัญทุกอย่าง
นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจครับ
ด้วยนะ
ว่า
ด้วย
ใครมันบิดวะพี่เอ็มบิดเหรอ
ไปแต่ตอนเนี้ย
ไปแล้วครับ
ใครมีคนบิดอ่ะ
ฮะบิดอะไร